ตอนนี้กำลังไลฟ์ Instagram อยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคสัญญาณน่าจะดีแล้วนะครับสวัสดีเพื่อนๆ ชาวInstagram ทุกคนนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางนะครับจากชลบุรีกำลังจะไประยองนะครับด้วยความตั้งใจที่อยากจะลงมาเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเรานะครับ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องชาวชลบุรีระยองแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับว่าก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งก็ยังลงพื้นที่มาหาพี่น้องอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะช่วยกันผลักดันให้ภาคตะวันออกของเราดีกว่าขึ้นแต่ยังไงก็ตามครับผมอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่า นอกจากขอบคุณแล้วก็ต้องขอโทษนะครับที่เราไม่สามารถที่จะหยุดขบวนทักทายพี่น้องประชาชนไม่สามารถที่จะ ถ่ายรูปหรือรับฟังปัญหาที่เป็นปัญหาทุกข์ร้อนของท่านได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้ชลบุรีรถติดมากๆนะครับแล้วก็มีรถพยาบาลก็ดีหรือมีคนที่เขาต้องรีบเดินทางก็ดีเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับเราก็เลยพยายามอยากจะเฉลิมฉลองกันอย่าง มีความรับผิดชอบมากที่สุดมีวุฒิภาวะมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับไม่ว่าจะขออภัยที่ทำให้รถติดนะครับขออภัยที่อาจจะไม่สามารถ ทักทายทุกคนได้อย่างที่ผมตั้งใจไว้นะครับก็หวังว่าจะให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งครับแล้วยังไงเนี่ยเรายังอยู่กันอีกนานนะครับยังมีโอกาสได้ลงพื้นที่มาทักทายทุกคนในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากจะมี artwork มีของฝากอะไรที่อายุราคาไม่เกิน 3,000 บาทแล้วผมไม่สามารถที่จะรับจากมือท่านได้เนี่ยนะครับท่านก็สามารถส่งไปได้ที่ ก้าวไกลชลบุรีได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวถ้าผมบริหารเวลาได้ก็จะเซ็นแล้วก็ส่งคืนให้ท่านได้นะครับสามารถที่จะบริหารจัดการกันอย่างนี้ได้ต้องขออภัยจริงๆต่อไปก็เป็นพี่น้องชาวระยองครับต้องขออภัยพี่น้องชาวระยองนะครับกำลังเดินทางอยู่ตอนนี้ถ้าสายก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับแล้วก็คงต้องคุยกับบริหารความคาดหมายเล็กน้อยเพราะว่าเรามีบทเรียนจากทางชลบุรีมาแล้วนะครับว่าเราเฉลิมฉลองกันก็อาจจะทำให้คนอื่นเขาลำบากนะก็จะพยายามที่จะสติ๊กกับแผนงานเดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับคำนึงถึงปัญหารถติดนะครับแล้วก็คำนึงถึงความเดือดร้อนที่อาจจะสร้างให้คนอื่นก็อาจจะต้องขออนุญาตนะครับว่าขอความยืดหยุ่นแล้วก็บริหารสถานการณ์ข้างหน้านะครับเพื่อที่จะให้เราเฉลิมฉลองกันอย่างมีความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนนะครับก็ขอส่งไลฟ์นี้นะครับมา สวัสดีทั้งชลบุรีแล้วก็ระยองแล้วก็ คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆนะครับก็จะพยายามนะครับหาวิธีในการ ลงพื้นที่อย่างรับผิดชอบแล้วก็ไม่ก่อให้เกิด ความลำบากของคนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวจะรีบหาทางแก้ปัญหามานะตอนนี้นะครับตอนนี้ก็คงจะขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับก็ขอสื่อสารทุกคนสำหรับ ในพื้นที่อื่นทั่วประเทศไทยนะครับก็ จะรีบทยอยเดินทางไปในช่วงเปลี่ยนผ่านในการที่เราจะกำลังตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะครับทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะมีการเซ็น MOU กันของ พรรคร่วมก่อตั้งจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้ครับก็ขอปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ